สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายรอบแบ่งกลุ่ม รายการ FC Champions League 2022 โดยผลการจับสลากแบ่งสายรอบแบ่งกลุ่ม รายการ FC Champions League 2022 โซนตะวันออกเป็นดังนี้ กลุ่ม F ได้แก่ ซานตงไทซานจากประเทศจีน อุราวะ เรด ไดมอนด์สจากประเทศญี่ปุ่น ไลออนซิตี้จากประเทศสิงคโปร์ และผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟ 4 ระหว่างแดกู FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กลุ่ม G ได้แก่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจากประเทศไทย ชุนนัม ดรากอนส์จากประเทศเกาหลีใต้ ยูไนเต็ดซิตี้จากประเทศฟิลิปปินส์ และเมลเบิร์นซิตี้จากประเทศออสเตรเลีย กลุ่ม H ได้แก่ ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์สจากประเทศเกาหลีใต้ โยโกฮามา เอฟ มารินอสจากประเทศญี่ปุ่น ฮองอันยาลายจากประเทศเวียดนาม และผู้ชนะรอบเพลย์ออฟ 1 ระหว่างจีน ออสเตรเลีย และฟิลิปปินส์ กลุ่ม I ได้แก่ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่จากประเทศญี่ปุ่น กวางโจว เอฟซี จากประเทศจีน ยะโฮดารุตาซิมจากประเทศมาเลเซีย และผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟ 3 ระหว่างทีมอูซานฮุนไดและการท่าเรือ FC กลุ่ม J ได้แก่ เซี่ยงไฮ้พอร์ตจากประเทศจีน เชียงรายยูไนเต็ดจากประเทศไทย คิดฉีจากประเทศฮ่องกง และผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟ 2 ระหว่างญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และเมียนมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเห็นผลการจัดสลากแบ่งสายรอบแบ่งกลุ่ม รายการ FC Champions League 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า เป็นกลุ่มที่หนักมาก แต่ยังคงเชื่อมั่นในโค้ชกิติศักดิ์ มุมมองท่านต่อมาครับ มันไม่สำคัญหรอก ตราบใดที่พวกคุณพยายามอย่างเต็มที่ และทิ้งความประทับใจเอาไว้ ไม่เป็นไรถ้าหากจะตกรอบแบ่งกลุ่ม เข้มแข็งเอาไว้นะ ฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อยู่ในกลุ่มแห่งความตาย ทีมที่ 4 คือผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟระหว่างทีมจีนและออสเตรเลีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับทีมจากจีน ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า กลุ่มนี้ถือว่าดีแล้วนะ ทีมสุดท้ายน่าจะเป็นทีมจากออสเตรเลีย น่าจะได้สู้กับทีมชั้นนำของเอเชียจนเลือดสาด พยายามเข้านะ ฮองอัญญาลาย คอมเมนต์ท่านมาครับ จะได้พบกับทีมจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย น่าสนุกดีนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฮองอัญญาลายจะต้องพบกับ2ทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เฮ้อ มุมมองท่านต่อมาครับ ก็รู้อยู่นะว่า รายการ FC Champions League มีแต่ทีมที่แข็งแกร่ง แต่ก็อยากเจอกับทีมจากประเทศอื่นๆ มากกว่าทีมจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เพราะทีมเหล่านี้เป็นทีมที่ยากมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า เหนื่อยหน่อยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากเป็นแบบนี้ พวกเราต้องสู้สุดกำลังความสามารถ ยากกว่าทีมเวียดเทลเมื่อปีที่แล้วอีกนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า กลุ่มนี้มันหนักเกินไป มุมมองท่านต่อมาครับ ได้พบกับธีราทรบุญมาทันอีกครั้ง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่าธีราทรได้ย้ายกลับมาอยู่กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ดีกว่ารายการระดับหมู่บ้านอย่าง FF ครับอย่างสิ้นเชิง <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นกลุ่มที่เต็มไปด้วยสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งจากเจลีกและเคลีก มุมมองท่านต่อมาครับ เห็นกลุ่มนี้แล้วรู้สึกท้อแท้เลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มีแต่ทีมแกร่งทั้งนั้นเลย แต่ก็สู้ๆนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ว่าจะเจอใครก็ต้องสู้ทั้งนั้นแหละฮองอัญญาไลสู้ๆนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า แชมป์จากเกาหลีใต้ชุนบุฮุนได รองแชมป์จากญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ผู้ชนะนัดเพลย์ออฟระหว่างฉางชุนจากประเทศจีนและทีมจากออสเตรเลีย เป็นงานที่ยากมากสำหรับฮองอัญญาไล คอมเมนต์ท่านมาครับฮองอัญญาไลได้อยู่ในกลุ่มแห่งความตายอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า กลุ่ม J ดูเหมือนจะง่าย ส่วนกลุ่ม H ของฮองอัญญาไลถือว่ายากเลย มุมมองท่านต่อมาครับฮองอัญญาไลต้องเอาตะกร้าไปใส่ลูกบอลด้วยนะ เจอแต่ทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียทั้งนั้นเลย แต่ในฤดูกาลนี้ฮองอัญญาไลก็ได้แชมป์บอลถ้วยกระชับมิตรไปแล้ว น่าจะทำให้แฟนๆแห่งทีมคุณเขามีความสุข ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า น่าเศร้ามากฮองอัญญาไลจะได้สักคะแนนจากกลุ่มนี้หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นกลุ่มที่หนักมากเลยทีเดียว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โชคดีที่นักเตะต่างชาติของฮองอัญญาไลในฤดูกาลนี้ถือว่าเก่งมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ บีจีปทุมได้อยู่ในกลุ่มที่ง่ายกว่าฮองอัญญาไลเยอะเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยได้โควต้ารอบแบ่งกลุ่ม2ทีม และได้เล่นรอบเพลย์ออฟ2ทีมเหมือนกับเกาหลีใต้เลย แชมป์ไทยลีกถือว่าน่ากลัวมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฟุตบอลไทยเคยอยู่ในอันดับสูงสุดคือ 43 ของโลก ดังนั้นฟุตบอลไทยยังคงถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในย่านอาเซียน ส่วนเวียดนามก็แค่โชคดีที่ได้อยู่ในอันดับท็อปมา 3 ปีในวงเล็บ 2018 ถึง 2021 มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยได้โควต้า 2 ทีมเลยเหรอ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถือว่าดีเลยที่จะได้พบกับนักเตะไทยอย่างศศลักษณ์แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ลงเล่นหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากพบกับทีมจากจีน ก็น่าจะง่ายกว่าพบกับทีมจากเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมเหล่านี้มีคุณภาพสูงมาก กลัวว่าหองอัญญาลายจะไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ในเกมเหย้าก็ยังจะพอสู้กับทีมจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้ แต่ถ้าหากเป็นเกมเยือน จะแพ้ไปอย่างง่ายดายเหมือนกับบินเสืองในอดีต ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เจอกับแชมป์จากเกาหลีใต้และทีมโยโกฮาม่า <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าหากได้พบกับสโมสรจีน ซึ่งประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ ก็จะส่งทีมU22เข้ามาร่วมแข่งขัน ดังนั้นถ้าหากได้พบกับพวกเขา ก็จะสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ผ่านมา1 ปีแล้ว ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ได้พบกับนักเตะไทยอย่างธีราทรบุญมาทันแนวเล็บโยโกฮาม่าเอฟมารินอส จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า เขากลับประเทศไทยแล้วนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากได้พบกับชนาธิปในกลุ่มไอคงจะดีงามมากเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า โชคไม่ดีเลย ที่ได้อยู่ในกลุ่มเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น ถ้าได้อยู่ในกลุ่ม J หรือกลุ่ม G ก็คงจะดีกว่านี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าอยากที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final และรอบ quarter-final อย่างที่กิติศักดิ์ได้กล่าวเอาไว้ฮองอัญญาลายจะต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีม เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กิติศักดิ์ได้ตั้งเอาไว้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าหากได้เข้าร่วมในรายการนี้ จะได้รับเงินจาก AFC หรือไม่ แต่ค่าเดินทางไปแข่งขันในรายการนี้ ถือว่าแพงมาก และทีมของพวกเราก็ถือว่าอ่อนมาก มีเพียงไม่กี่ทีมในเวียดนาม ที่จะสามารถจ่ายเงินเพื่อไปแข่งขันในรายการนี้ได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า แน่นอนว่า AFC จะเป็นผู้สนับสนุน แต่บอลยังไม่เตะเลย รู้ได้ยังไงว่าจะตกรอบแบ่งกลุ่ม มุมมองท่านต่อมาครับ ได้เจอทั้งโยโกฮาม่าและฮุนได โอ้พระเจ้า การเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า น่าเสียดายที่ไม่ได้พบกับทีมซานตง จะได้เล่นกับเฟไลนี่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ได้พบกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า ก็ถือว่าดีกว่านะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ได้เล่นกับทีมชั้นนำของทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ได้พบกับทีมที่แข็งแกร่งทั้งนั้นเลย แต่การได้พบกับทีมเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของฮองอัญญาลายด้วย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ขอให้นักรบฮองอัญญาลายมีความดุดันมากขึ้นเรื่อยๆ มุมมองท่านต่อมาครับ เนื่องจากทีมฮองอัญญาลายอยู่ในอันดับที่ 3 เท่านั้น ดังนั้นผลออกมาเป็นแบบนี้จึงต้องยอมรับและพยายามในทุกๆเกม จะได้เห็นถึงความสามารถของโค้ชกิติศักดิ์และลูกทีม ถ้าหากแพ้ให้กับ 2 ทีมที่แข็งแกร่งนี้ ก็ถือว่าไม่น่าเสียใจเท่าไหร่ ยังคงสนับสนุนฮองอัญญาลายจนจบการแข่งขัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พอเห็นชื่อทีมจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แล้ว มันถือว่ายากมาก แต่ก็ขอให้พยายามอย่างเต็มที่นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ออกไปยังทะเลอันกว้างใหญ่ ก็ได้พบกับคลื่นยักษ์เลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เห็นมีทีมรองแชมป์เมื่อปีที่แล้ว อย่างโปฮังสตีลเลอร์เลย คอมเมนต์ท่านมาครับฮองอัญญาลายมีเหตุผลที่จะใช้อ้างในการป้องกันแชมป์แล้ว มั่นใจได้เลย และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทุกทีมก็ต้องเตะกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ง่าย หรือว่ากลุ่มแห่งความตาย
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายรอบแบ่งกลุ่ม รายการ FC Champions League 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ